มารับชมข่าวกันต่อค่ะ มาดูความคืบหน้าเหตุลอบวางระเบิดทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ที่ตำบลปาแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาเมื่อวานนี้ ล่าสุดเจ้าหน้าที่เร่งติดตามผู้ก่อเหตุซึ่งคาดว่าเป็นกลุ่มนายมะพอซีหายีวานิ จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุของชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดตำรวจภูธรจังหวัดยะลาและเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่สิบยะลาที่บริเวณริมลำธารหลังโรงเรียนบ้านสามัคคีตำบลปาแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาหลังเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดทหารพรานสังกัดร้อยทพสี่เจ็ดหนึ่งสามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด เมื่อวานนี้จนเป็นเหตุให้อาสาสมัครทหารพรานเสียชีวิตและบาดเจ็บพันตำรวจเอกสุคนศรีอรุณผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลากล่าวว่าพบเศษชิ้นส่วนถังแก๊สขนาดเล็กน้ำหนัก สี่ กิโลกรัมเศษชิ้นส่วนแบตเตอรี่ขนาด เก้า โวลต์เหล็กเส้นตัดท่อนคละขนาดซึ่งคนร้ายนำระเบิดมาฝังไว้ตรงจุดดังกล่าวก่อนจุดชนวนขณะทหารพรานเดินทางมาถึงส่วนกลุ่มที่ก่อเหตุในครั้งนี้เชื่อว่าเป็นกลุ่มของนายมะพอซีฮายีวานินายอับดุลรอแมฮายีวานิและนายอับดุลรอฟาแสละแมที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ตำบลปาแตอำเภอยะหาขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามขณะที่เมื่อช่วงเช้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเข้าตรวจสอบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยที่มีคนนำมาจอดทิ้งไว้หน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลลำใหม่อำเภอเมืองพร้อมขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าหมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ขไข่สี่สี่หกหนึ่งยะลาของนายซามิรีมาแสไปด้วยจากการตรวจสอบไม่พบวัตถุระเบิดในรถคันดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงจะนำไปตรวจสอบหาเจ้าของพร้อมกับตรวจสอบหาผู้ที่ขโมยรถของนายซามิรี